สวัสดีค่ะ พี่เจอยู่สถานีรถไฟจังหวัดยะลานะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวยะลา บ้านใช่ไหม โอ้ยเมื่อกี้ที่วัดตาให้ อะไรนั่นน่ะ วิดีโอ นี่ก็ถึงตลาด นี่พี่ สอง ครบแล้วสี่ ห้าร้อยแล้ว ที่สามที่สาม โอ้ เดี๋ยวนะพี่เลี้ยง
ขอบคุณเจ้าภาพนี่อยู่เจ้าภาพ
เบตงค่ะ ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเก้าสามสิบพี่ปั่นโกลกเอ่อมาเลเซียค่ะ
อ๋อปั่นจักรยาน
ค่ะ พี่ปั่นจักรยานมาห้าปีแล้วค่ะ ปีนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาปั่นเที่ยวแถวนี้
พรุ่งนี้จะปั่นเที่ยวในตัวจังหวัด ค่ะ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เกษียณก็หันมาปั่นจักรยานคือพี่จะไปทุกจังหวัดแล้วพี่จะไปเก็บภาพตรงนี้ไว้ทุกจังหวัด ที่ลำปาง น้องก็ขับรถมา พี่พี่ไม่ทันนะพวกนี้พี่ไม่ทันเลยอ่ะ พี่แก่แล้ว
เดินก็
นี่นี่รุ่นน้องมากเลยพี่เรียนตั้งแต่สมัยอาจารย์อาจารย์สวรรค์นู่น ใช่ใช่น่าจะรุ่นลูกแล้วล่ะ โทษนะคะถ่ายวิดีโอหน่อย สวัสดีค่ะตอนนี้ พี่เจอยู่ที่จังหวัดยะลานะคะ พวกเรามาดู street art กันของจังหวัดยะลาเขา เอ่อเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะเป็นอาจารย์และเป็นนักศึกษา อ๋อเป็นศิลปินอิสระ มาช่วยวาดรูปสวยมากเพราะว่าเขาจะเตรียมงานต้อนรับวันวิ่ง ใช่ไหมคะที่สามสิบเอ็ด สวยมากค่ะมาเที่ยวยะลากันเยอะๆนะคะยะลาสวยงามปลอดภัยค่ะสะอาดที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ยะลาจะเจริญมากเลยค่ะพี่ไม่ได้มาประมาณสี่สิบปีแล้ว เอ่อบ้านเรือนบ้านช่องจำไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาขยายเมืองออกไปทาง ผังเมืองรอบนอกทางสเตงวันนี้ไปเที่ยวสเตงมานะคะแล้วก็ไปเที่ยวที่สวนศรีเมือง แล้วก็เที่ยวที่อะไรนะพุบาโกยอ่ะ อ่าพุบาโกย สวยมากเลยค่ะ
ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ สักสอง
ก็พันงานพอดี นักปั่นตั้งไอ้นักนักวิ่งตั้งหกพันเนี่ย
ใช่
ค่ะ
วิ่งไปถ่ายรูปไปครับ
ค่ะ ที่ไปปั่นโกลกมาเลเซียก็สองพัน เต็มโรงแรมเต็มหมดเลย
ใหญ่ตอนนี้เพิ่งมาใช่ไหม
ใจ